วีสามเป็นกครับสวัสดีครับ <c oughs> วิ่งมาถึงตัวเรืเหนื่อยพอดีเลยไม่ไหวแล้วครับตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องเบนได้แต่เพลงที่มีจังหวะมีจังหวะตลอดไม่ได้ร้องเพลงช้าเลยตนที่นายอยากฟังน้องเบนร้องเพลงช้ามากถ้าใจของน้องเบนเองน้องเบนอยากร้องเพลงช้าหรืออยากร้องเพลงเร็วมากกว่ากันอยากตอนนี้อยากลองร้องเพลงช้าดูครับอยากจะลองร้องเพลงช้าดูครับต่ได้เพลงเร็วมาโดยตลอดแต่ว่าเท่าที่เห็นในวี R ีอาร์ต่างๆเนี่ย 알ูว่าน้องเบนเนี่ยเป็นคนที่เต้นเก่งมากโอยไม่ขนาดนั้นนะผมจริงวะฮะใ่ราะโอ้โหเวลาโชว์เต้นในในตอนที่มาออดิชันนั้นรู้สึกจะดีมากเลยเต้นแบบไหนถนัดที่สุดเต้นบีบอยครับเต้นบีบอยเลยครับผมโหวันหลังเราใส่โบกันน็อกมาหมุนกันหน่อยดีไหมเป็นพี่ครับรั้น้องเบนก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์มากนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเท่าที่ผ่านมาน้องเบนก็พัฒนาไปได้หลายแบบทีเดียวนะครับแล้วก็วันนี้ ต้องเป็นทุกสัปดาห์ต้องเป็นบอกจะมีเซอร์ไพรส์บนเวทีเราต้องตามดูว่าวันนี้ต้องเป็นจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พวกเราบ้างครับวีสามต้องเป็นครับ Thank you

That's not gonna be a good, good night. Yeah. That's not gonna be a good night. That's not gonna be a good, good night. It's nice night. That's gonna be สามเบนครับขบคครับเพื่อนคุกเปาดครับเบนคะพูดไปเลยเนาะเบนคะตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมาจนกระทั่งจบเพลงเนี่ยครูรู้สึกว่าเบนมีอะไรให้เราได้ดูตลอดเวลามีอะไรให้เราได้รู้สึกว่าว้าววู้น่ารักนะคะเพราะว่ามูฟเมนต์เบนเนี่ยเหมือนกับว่ามาจากตัวเองมาจากความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของจังหวะในเรื่องของการกระโดดในเรื่องของอะไรเนี้ยมันยังแรงไม่พอลูกนะคะคแล้วพอเป็นนั่งร้องแล้วเนี่ยพอมันลุกขึ้นมามันต้องเยอะขึ้นมาอีกพอแต่ว่าตอนเนี้ยเ็นลุกขึ้นมาแล้วมันก็ค่อยๆดรอปลงดรอปลงดรอปลงอย่างเงี้ยมันเลยทําให้จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแล้วเป็นก็เล่นแค่คนข้างหน้าครูนั่งอยู่เนี้ยครูไม่ได้รับ พลังจากเบนเลยนะคะเบนลืมคนข้งางหลังไปนะคะ <unified> ไก่ครับ,สว,ส,บ,รบสวัสดีครับเบนครับสวัสดีครับก็ขอคอมเมนต์นิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของเพลงโจทย์นะครับว่าเป็นเพลงที่บางเพลงเนี่ยเป็นเพลงคิดก็จริงแต่ว่าไม่เหมาะกับการใช้โชว์อาจจะเป็นเหมาะกับการเปิดอินเทอร์เนในผับอะไรเนี่ยครับเพราะฉะนั้นบางร้องโชว์อาจจะมีปัญหาเรื่องการร้องซึ่งไม่ได้โชว์การร้องมากนักเพลงที่เป็นการแรปะนิดการสัตว เป็นเรื่องพวกสัดส่วนส่วนใหญ่ซึ่งที่ว่าเป็นเร่งจังหวะนะครับสังเกตดูถ้าเราไปกลับไปดูเนี่ยจะเร่งจังหวะนำหน้าทีมคอรัสอยู่ตลอดเวลานะครับเ,เปิดตัวดีด้วยการใช้บิดบอกชอบแต่พอเข้าในเพลงแล้วทุกอย่างที่เป็นเบนที่รู้สึกมันหายไปบีบอยไม่โผล่จริงๆเราเต้นเต้นบีบอยด้วยใช่ไหมครับ<ว>ก็ควรจะมาใช้นะมันเข้ากับเพลงแนวนี้นะฮะแล้วก คือคือทำโชว์ได้โอเคดูสบายๆไม่มีอะไรตื่นเต้นมากนะครับก็ยังต้องต้องกลับไปเอาตัวเองมาเยอะๆโชคดีครับเบนขอบคุณครับพี่ปังครับสวัสดีครับน้องเบนสวัสดีครับพี่ขอเรียกว่าน้องเบนบริบูรณ์แล้วกันนะครับมีหลายอย่างคล้ายๆคุณตั๊กบริบูรณ์นะครับก็ยังคงสนุกตื่นเต้นอยู่เช่นเดิมนะครับแต่อย่างที่พี่ไก่บอกเพลงนี้ไม่เหมาะกับการเป็นโชว์เพราะว่ามีช่วงที่ร้องน้อยไม่ได้โชว์ แต่ทำไมรู้ไหมแต่เ็นก็ยังร้องไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับต้องฝึกอีกเยอะโดยเฉพาะเอาง่ายๆเฉพาะท่อนคอรัสเนี่ยที่มีเมโลดี้ชัดๆเนี่ยนะครับก็ยังเพี้ยนอยู่เสมอนะครับแต่อย่างหนึ่งพี่ชอบถ้าเต้นที่นอนตะแคงและแหกขาแสบแสบแสบอย่างเงี้ยนะครับคนดูเวทีด้านนู้นนี่คืนนี้นอนหลับสบายไปเลยนะครับขอให้โชคดีครับน้องเบนครับขอบคุณครับุณมากครับผมมากครับ เชียร์น,น,น้องเป็นบททีสามครับ